สวัสดีครับ ผม failbreaker นะครับ ก็ มาอีกแล้วครับสำหรับตามติดชีวิตนักเตะเลยนะครับ ก็เล่นได้แล้วทำแทบจะติดติดกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วคราวนี้นี่เป็นใครมาครับ คือเรื่องมีอยู่ว่า ก็อย่างที่เห็นในรูปนะครับ คือคราวนี้เป็นมาเตอุส คลิกของโปแลนด์ครับ ที่ต้อง <laughs> เจอกับสโลวาเกีย <laughs> ซึ่งก็นะครับเรา <laughs> บอกได้เลยว่าคลิกนี่คือเอาแทบไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> คือโปแลนด์ก็โดนสโลวาเกียกดไป2-1กันเลยทีเดียวครับ และที่ใช้คำว่าเอาไม่อยู่ที่จริงมันก็เกือบเอาอยู่นะ ใช้คำว่าคลิกวิดเอาอยู่กันเลยทีเดียว คือตอนแรกสโลวาเกียนำไปก่อน1-0ครับ ที่จริงอ่ะไอ้จังหวะนี้นี่โห ถ้าใครเห็นดูตามเกมนี่โหโรเบิร์ตมาร์กนี่แม่งล่อหลังโปแลนด์สองคนหายไปเลย แล้วปรากฏว่ายิงมาแต่มุมมันโดนไปชนเสาและโดนมือวอชิคเชสนี่ของโปแลนด์เข้าประตูตัวเองครับผม คือทางยูฟ่าเขาให้เลยว่าไอเนี่ยว่าไอเชสนี่ทำเข้าประตูตัวเองทั้งที่ก็ โรเบิร์ตมาร์กแม่งโชว์ซะสวยขนาดนั้นครับ แล้วหลังจากนั้นตลอดครึ่งแรกก็ตื้อตันมากครับ แต่พอเริ่มครึ่งหลังมาได้ไม่ถึง60วินาทีครับ ก็โปแลนด์ก็สามารถตีเสมอได้ครับปลุกความหวังขึ้นมาอีกครั้งครับจากคาโรลิเนตตี้ครับ นาทีที่ 46 นะครับ โอ้โห อันนี้ขอลืมไปนิดนึงครับไอ้จังหวะที่โปแลนด์โดนยิงตอนครึ่งแรกคือนาทีที่ 18 ครับ แล้วดูเหมือนกำลังจะดีแล้วแต่โอ้โห เล่นได้แล้วพาพังพินาศกันเลยทีเดียวนะ ใบแดงแห่งความพินาศกันเลยทีเดียว ที่ต้องใช้คำนี้เพราะว่าเกอร์เซกอสคิโชเวฟของโปแลนด์ก็ ตัวเองโดนใบเหลืองอยู่แล้ว แต่ก็ แม่งก็ยังหาเรื่องโดนใบแดงด้วยการไปเหยียบตีนเขาโอ้โห นาทีที่ 62 และหลังจากนั้นแค่ 7 นาทีก็โดนมิลานสกิเนียครับของสโลวาเกีย หวดแม่งจากเกือบจะนอกกรอบเขตโทษเข้าประตูไปแบบโอ้โห งามสัตว์กันเลยทีเดียวนะโอ้โห งามเหี้ย <laughs> คือแบบโอ้โห พอใบแดงใบแดงใบแดงผิดที่ชีวิตเปลี่ยนกันเลยทีเดียวครับ <laughs> เพราะว่ามันทำให้สโลวาเกียนี่เล่นง่ายมากแถมกดจนโปแลนด์โดนลูกสองกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห อันนี้ขอพูดถึงมาเตอุสคลิกนิดนึงที่จริงอะมาเตอุสคลิกเนี่ยก็ ด้วยความที่ว่าต้องพยายามช่วยกันปั้นให้เลวานยิงให้ได้ทำให้มาเตอุสคลิกเนี่ยเล่นยาก พอเล่นยากไม่พอไปไปมาสุดท้ายก็ต้องโดนเปลี่ยนออกครับผม โคตรซวยอ่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับ ตามติดชีวิตนักเตะลีดนะครับ อย่างมาเตอุสคลิกครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกถึงแม้ไม่ได้อยู่เต็มเกม แต่ก็ถือว่าพยายามสู้ได้อย่างเต็มที่ครับ แต่ก็อย่างที่บอกใบแดงผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ โอ้โห ก็นะครับหากชอบนะครับให้กดไลค์ครับ หากชอบมากๆให้กด subscribe ครับ หากชอบมากกว่านี้ครับให้กดแชร์ไปเลยครับผม ก็มันจะเป็นยังไงก็รอดูกันได้เลยครับผม ขอบคุณครับ